Give it to me like.
พลอยใส เอ็น อาร์ Supercar สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทางบ้านทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบเจอกับพลอยใสนะคะ ในช่อง YouTube พลอยใส Channel มาอัปเดตนะคะ รถเข้าใหม่สวยๆ อีกหนึ่งคันนะคะ แถมเป็นตัวท็อปด้วยนะคะ ท็อปสุดของตัว Civic เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสาวก Civic ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ คลิปนี้ กับด้านหน้านี้เลยนะคะ เป็น Honda Civic FB หนึ่งจุดแปด อี เอส ปี สองพันสิบห้า นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นของปี สองพันสิบห้า นั่นเองนะคะ แล้วก็ก่อนจะไปดูรายละเอียดตัวรถเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้พลอยใสด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรับชมคลิปใหม่ๆ รถสวยๆ เนาะ เดี๋ยวพลอยใสจะพาไปดูรอบคันเลยว่าเจ้าตัว Civic คันนี้นะคะ มีออปชันอะไรมาบ้างนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ แปดพัน นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน บาทนะคะ รายได้ สองหมื่น บาทนะคะ สามารถเช่าซื้อได้เลยคนเดียวไม่ต้องค้ำนะคะ ที่สำคัญใช้รถใช้เงินออกรถนะคะศูนย์บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าออกได้ทุกสาขาอาชีพเลย พนักงานบริษัทไม่จำเป็นต้องอายุงาน หนึ่ง ปีนะคะ แค่ สี่ เดือนผ่านโปรก็สามารถเป็นเจ้าของรถสวยๆ คันนี้ได้แล้วนะคะบริษัทเรานะคะตั้งอยู่ที่ถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่นะคะ เชื่อมต่อระหว่างถนนร่มเกล้าไปจนถึงรามอินทรานะคะ ใครที่อยู่ละแวกลาดกระบังมีนบุรีร่มเกล้า ได้หมดเลยนะคะ สามารถเข้ามาดูได้เลย เดี๋ยวพลอยใสจะปักหมุดแผนที่ไว้ให้อีกทีหนึ่งเนาะ จะปัก location ไว้ให้นะคะ เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น สำหรับตัวนี้นะคะเป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพน้องเนี่ยคือแต่งมาให้ครบแล้วนะคะ คันนี้มาพร้อมกับสเกิร์ตสปอยเลอร์เนี่ยสวยๆเลยนะคะ สเกิร์ตรอบคันเลย สภาพเนี่ยไม่มีตำหนิติเตียนเลยนะคะ เป็นรถมือสองที่สภาพดีมากๆนะคะ คันนี้นะคะโฉมหน้านะคะโฉมหน้าน้องจะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะหนึ่งเส้นตรงกลาง ตัดด้วยโลโก้ Honda แบรนด์ยักษ์ใหญ่ตรงกลาง แล้วก็ในส่วนของตัวตัวระบายความร้อนรวงผึ้งนะคะ ก็เป็นสีดำนะคะ สวยมากนะคะ กันชนด้านล่างสีดำมาพร้อมกับตัวไฟ หน้า multi อ่าไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์คันนี้ก็จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลยนะคะ ในส่วนของตัวหลอดไฟนะคะเป็นหลอดไฟแท้เดิมนะคะ รอยสะเก็ดหินนะคะ มีบ้างนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะคะ ล้างทำความสะอาดให้ สีนะคะ มีถลอกบ้างนะคะ ให้รู้ว่าเป็นรถมือสองนะคะ ต่อมานะคะด้านล่างมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกหนึ่งคู่หน้าเลยนะคะคันนี้ได้ไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมกันแล้ว ผิวพรรณด้านข้างของน้องค่อนข้างที่จะเรียบเนียนแล้วก็สวยงามนะคะ มาพร้อมกับตัวล้อแม็กลงดำนะคะ เป็นได้เป็นล้อเดิมโรงงานเลย เป็นล้อเดิมโรงงานของแท้ตรงรุ่นนะคะ ได้ยาง Bridgestone ยาง Bridgestone เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ คันนี้สภาพสวยๆเลย ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้ง สี่ เส้นนะคะ ลูกค้าได้ของเดิมของแท้แน่นอน สเกิร์ตด้านข้างนะคะ ไม่มีหลุดไม่มีแตกนะคะ คันนี้กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้ในตัวกระจกพร้อมเลยนะคะ เรียบร้อย ส่วน ตัวประตูนะคะ ติดตั้งในส่วนของคิ้วกันสาดมาให้ด้วยนะคะ รอบคันของเดิมแท้ตรงรุ่นเลย แล้วก็ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้ ด้ามจับประตูเป็นโครเมียมมาพร้อมกับปุ่ม Smart Entry นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนขับหรือว่าด้านข้างคนขับนั่นเอง สภาพคันนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆ แล้วก็ออปชันเนี่ยล้นๆเลยลูกค้า สภาพภายนอกภายในนะคะ ทุกอย่าง perfect ที่สำคัญผ่อนไม่แพงนะคะ รถมือสองสภาพขนาดนี้ค่อนข้างที่จะขายขายดีแล้วก็มาไวไปไวมากๆเลยนะคะ ด้านท้ายมาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ แล้วก็ตัวกล้องถอยนะคะ ติดมาให้เรียบร้อยสามารถเชื่อมต่อในจอได้เลย มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์หลังนะคะ ติดตั้งมาให้แล้ว สอง จุดนะคะ พี่ๆดูได้เลย สวยๆเลยนะคะ วันนี้รีวิวกลางแดดสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในตัวรถกันนะคะว่าเขาจะให้อะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวเปิดเลยแล้วกัน นี่ สภาพภายในนะคะ ข้างในเป็นสีดำคันนี้ด้านในเป็นสีดำนะคะ ระบบ central lock นะคะ ตรงนี้อาจจะถลอกปอกเปิกนิดหน่อยนะคะ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ อันนี้ไม่มีผลต่อการใช้งาน กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าตรงนี้ได้เลย ระบบ central lock มาครบ ด้านในพวงมาลัย multifunction นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ สามารถ control จากพวงมาลัยได้เลย แล้วก็หน้าจอเนี่ย control ของเขาเนี่ย คอนโซลของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะหรูหรามากๆ ได้ชุดเครื่องเสียงนะคะ หน้าจออย่างนี้เลยนะคะ หน้าจอ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้แล้วก็เบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าสวยๆแบบนี้เลย สภาพเบาะใหม่กริบ ไม่ขาดไม่ช้ำนะคะ ใช้งานได้ปกติ ทดลองขับเรียบร้อยแล้วนะคะ ลื่นๆเลย แล้วก็คันนี้นะคะจะได้เป็น push start เนาะ ตัวปุ่ม Engine Start จะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ด้านข้างพวงมาลัยฝั่งคนขับนะคะ อยู่ซ้ายมือนั่นเอง แล้วก็ภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยทีเดียว แน่นๆเลยนะคะนี่ ภายในกว้างขวางนะคะ เบาะด้านหลังเบาะหนังรอบคันนะคะ คันนี้สไตล์หรูหรามากๆ ใครที่อยากได้รถหรูนะคะ แต่ว่างบน้อยอยากได้รถหรูสภาพดีๆ แต่งให้ครบแล้วนะคะ ราคาถูกๆ คันนี้ตอบโจทย์พ่อแม่พี่น้องแน่นอน นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน พื้นที่เก็บของด้านหลังเป็นยังไงนะคะ เปิดมาเลย ปึ๊บ นี่นะคะ พื้นที่ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ฝากระโปรงท้ายเนี่ยฝาเดิมๆเลยนะคะโรงงานทุกจุดเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีกลับสีไม่มีตัดต่อเปลี่ยนแปลงแน่นอน นะคะรถเราเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ รถใช้งานมือเดียวเป็นรถบ้านทุกคันนะคะ ที่นี่จะเป็นรถบ้านทุกคัน แล้วก็อุปกรณ์ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อไหล่ข้างล่างนะคะ หรือว่าตัวชุดแม่แรงถุงเครื่องมือต่างๆนะคะ อุปกรณ์ครบนะคะ ไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอน ใช้งานได้ปกติครบทุกวงจรเลย คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพัน บาทนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพัน ใครที่สนใจนะคะ ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน สนใจโทรมาหาพลอยใสได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก สี่ ศูนย์ หก ห้า นะคะ หรือใครนะคะจะเข้ามาดูรถที่บริษัทก็ได้นะคะ เปิดทำการทุกวันเลย ไม่มีวันหยุดนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็มีโปรโมชั่นนะคะ ช่วยผ่อนให้นานสูงสุดถึง หนึ่ง ปีกันไปเลยทีเดียวนะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจรีบโทรมาหาพลอยใสเลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ